เอ็ม สาม Strobe Light Unbox Review นะครับ อันนี้ก็จะเอามาใส่ล้อเดียว ในกล่องครับ เลือกเป็นแบบ หนึ่ง ดวง หนึ่ง รีโมท หนึ่ง ดวงครับ บางกล่องก็จะเป็นแบบว่า หนึ่ง รีโมทกับหลอดไฟ สอง ดวง เปิดกล่องมา จะมีคู่มือ ตัวหลอดไฟ หนึ่ง ดวง ถ้าใครซื้อแพ็ค คู่ก็จะมีอีกดวงหนึ่งในช่องนี้ แล้วก็มีรีโมท แล้วก็มีอุปกรณ์ สายชาร์จ นะครับ ตีนตุ๊กแก แล้วก็หนังยางรัด สำหรับตัวนี้ก็ จะเป็น รู ชาร์จแบบ Type C นะครับ มีฝาปิดกันน้ำมาให้ ด้านล่างมันก็จะเป็นยังไม่ติดตีนตุ๊กแกมันก็จะเป็นพลาสติกเรียบๆ แบตเตอรี่สเปคเขาบอกว่าเป็น ลิเธียม สามจุดเจ็ด โวลต์ สามร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์อาวร์นะครับ ใช้ได้ประมาณ สาม ชั่วโมงครึ่ง มันจะมีไฟกระพริบ ขนาดก็ประมาณนี้ นะครับ สี่สิบแปด มิลคูณ สามสิบสี่ มิลคูณ สิบแปดจุดสี่ มิลนะครับ ใช้เวลาชาร์จประมาณชั่วโมงครึ่ง มีไฟเจ็ดสี วิธีใช้ก็กดเปิด ค้างสองวิ เปิด กดค้างสองวิ ปิด วิธีใช้รีโมทนะครับ ก็บอกว่า รีโมทก็จะมีปุ่ม ปุ่ม ถ้าถือแบบนี้ อันนี้เรียกว่าปุ่มบน ปุ่มกลาง ปุ่มล่าง ปุ่มบนก็เป็นปุ่มเปิดปิด กดค้างไว้จะมี ประมาณสองวิไว้เป็นการเปิดปิด ค้างอีกสองวิมันก็จะเปิดนะครับ ตรงกลางเป็นโหมดแฟลชนะครับ กดแล้วมันจะเปลี่ยนเป็นโหมดแฟลช ไม่ว่าจะอยู่ในโหมดไหนเปลี่ยนเป็นแฟลช แล้วก็ตัวปุ่มล่างก็คือ always on กดปุ๊บก็เปิดค้าง นะครับ จะปิดก็กดค้างปุ่มบน ทีนี้มาดูโหมด โหมดก็จะมีปุ่มบนเนี่ย อันนี้เป็นโหมดเจ็ดสีกระพริบไปเรื่อยๆ ก็โหมดสีแดง กระพริบช้า โหมดขาวกระพริบ แล้วก็โหมดสีต่างๆกระพริบ วนไปเรื่อยๆเจ็ดสีนะครับ ประมาณนี้ กดตรงกลางเป็นแฟลช มันจะแฟลชกระพริบสีล่าสุดที่เราเซตไว้เช่นสีแดง ถ้าสีฟ้าเซตไว้เป็นกระพริบสีฟ้าขาวก็กดแฟลชก็จะเป็นฟ้าขาว แล้วก็กดค้างก็ปิด โอเค อุปกรณ์ที่ให้มาในชุดเนี่ย ผมเจอ defect ก็คือแบตเตอรี่ของรีโมทเนี่ย หมดนะครับ ตอนแรกก็งงทำไมไม่ทำงาน แกะมาวัดไฟแล้วมันเหลือแค่ ศูนย์จุดสาม โวลต์ แบตหมดนะครับ ก็ใช้ถ่าน ซี อาร์ สองศูนย์สามสอง เปลี่ยนได้เลย อยู่ในกล่อง เอาตีนตุ๊กแกมาครับ แกะ กาวด้านหนึ่งนะครับ ไว้ติดกับไฟก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยไปแกะอีกด้านหนึ่งกับชิ้นงาน บนรถเรา ผมก็จะเลือกด้านที่มันเป็น ด้านที่มันเป็นตัวหนามแข็งๆเนี่ย ติดไว้กับไฟ เรียบร้อย มันก็จะหนาๆขึ้นมาอีกหน่อยนะ บางคนจะใช้เป็นแบบหนังยางของ มัดกับ เสาเบาะอะไรอย่างงี้ก็ได้ แล้วแต่ใช้งาน โอเค จบการ รีวิวนะครับ